มันออกตัวกลับ
74เนาะ
เลขตำราเขาบ่ได้ให้ FC เบิ่งเลยงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องนี่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ให้ดอนเรียกเข่าว่าหวดเมื่อกี้
เข้าค่ะ
เข่าอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ เข้าอยู่ว่านั่นเป็นตัวกลับเนาะ
เป็นตัวกลับ
จ้ะ
ค่ะ
มันเข่า74แต่มันออก47
ออก47มาเข้า 74เลข
ครับ
FC เบิ่ง
ลาง
คุณแม่จะคัดให้ตัวได้เนาะงวดนี้ครับ
นั่นแหละ
งวดวันที่1 กุมภาพันธ์
ถ้าให้ FC เบิ่ง
อ๋อชุดนี้เนาะเข่าเนาะ
อืม มีวันอังคารเขา
ครับ
ให้พี่น้องกันเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เสียดายแท้พี่น้องค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดขัด กับคุณแม่ว่าโอ้บ่เอาเลขตำราดอกเพราะว่าเพิ่นอยู่ทงหน้าเพิ่นเลยบ่ได้เอาพี่น้องค่ะ
อืม อืม
แม่ฝันบ่จ้างวดนี้
ก็เลยฝันอยู่นะ
บ่
ฝัน
เดี๋ยวงวดที่แล้วคือว่าฝัน
ฝันเห็นเด็กน้อยตกน้ำมัน
เนาะ
พอดีมันตี 91
เขาเลขหนึ่งฮะ
พอดีตี91 เพิ่นกระต้กเพิ่นก็ไปลุกถือ
โอ
โอ้ก็ได้ข้างบนครับเก่า
เพิ่
เดี๋ยว
หนึ่ง
นได้อยู่นี่หนึ่ง
งวดที่ผ่านมาแม่ไปเล่าให้แม่ดีฟังบ่
ครับ
จ้ะ
แม่ไปเล่าอันที่ว่าแม่ฝันตกอันว่าเด็กน้อยเจ็บตกน้ำอ่ะ
เออตกน้ำ เออแล้วก็ว่ามีหนึ่ง
มันตีเก่าหนึ่งเลยป่ะครับ
เพิ่นตี91
โอ้แม่ตีเลขที่แม่ดีตีเลขที่แม่ฝัน
เออ
โอ้เสียดายเนาะ
เสียดายมันเข้าถึงสองเลย
ที่แม่ตีตัวใดก็งวดแล้วคัน
11มาเล็กหน่อยสองคน
ครับ
คือแม่ดีว่าได้แล้ว
โอ้แม่ดีว่าอะไร
<laughs>
เอาพี่น้องว่าเป็นหยังนะคะงวดที่ผ่านมา กะเป็นความฝันของแม่ดอนแม่ดอนตี11ก็เขาเป็นเลขหนึ่งแต่ว่า19แม่ดีตีจังไดคือเป็น19หนูก็งงคือกัน
นั่นล่ะงงเพิ่นว่าเพิ่นได้ ไปสอนกุ้งมีแต่กุ้งเน่าก็
โอ
91เนาะ
้ บัดนี้คือได้ยินข่าวว่าเราก็ถือหลายเด้
เหลือกเด็ก
เลขเราเขาพร้อม
นั่นล่ะเพิ่นถือลอตเตอรี่
ค่ะ
ขายมัน
โอ้ค่ะคุณแม่ เอาพี่น้องบัดนี้ เลขฝันแม่ว่าท่านได้ฝันแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้แม่ฝันให้แม่ดีตีอีกได้บ่
ได้
<laughs> ให้แม่ดีตีแล้วหนูจังสิมาถามมันได้แม่
เอา จ้าจ้ากันในฝันเนาะ
เนาะ เอาซั่นเนาะ
นี่เพิ่นเบิ่งอันนี้ก่อนบาดนี้
ครับ ให้เบิ่งชุดเต็มก่อน
เพิ่นแน่ถือคักหลายเขาเจ้ามุ่นนี่จนว่ามุ่นเบิด
ครับ <laughs> ขีดไปได้ป่ะครับ
เขาเจ้าขี่
โอ้ตีแม่
วงกลมไว้จนมุนนะ
ผู้ใดมาเบิ่ง
กับจังหมู่ยายคิดหมู่อันนี้ล่ะเขาเจ้ามาเบิ่งประจำมันก็เข้าสู่งวด
โอ้ คุณยายกลางๆ
แต่ว่าคันแม่ซื้อน่ะแม่ซื้อตัวละ5 บาทจนเบิด260มันก็บ่ได้อิหยัง
งวดเมื่อกี้บ่ได้ซื้อเห็นบ่
บ่อยู่หน้านอนหน้า
ยิบไปมั้ย
ค่ะ
นอนหน้าเลยบ่ได้ซื้อเลย
จ้าแม่
ให้แม่คัดให้นะครับ
ว่าสิมาซื้อน้ำปลาดีพอดีออกมาจากจังหันที่แม่ก็เอาไปสีหัว
ค่ะ แม่เอางวดนี้ให้ FC เบิ่งแล้วก็คัดเลขให้แน่ค่ะ ขันว่าโศกขันว่าหมานขันเฮาบ่ได้งวดก่อนกะของงวดนี้จะเป็นหยังล่ะ
จ้ะ
พี่น้องคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ว่างวดนี้เลขออกวัน
วันพุธครับ
เลขออกวันพุธเด้อพี่น้องค่ะ
1วันพุธกุมภาพันธ์
นี่ตัวใดแน่แม่วันพุธ
10 10 14
เอ๊ะเลขเขามาตรงกันดีเลยครับ
จ้ะ
14
14 17
ครับ
ของคนที่ของเขา17 10 14 มันยังมี74อีกเดียว
ครับ
ยังมี47เป็น
อ่านให้ FC เบิ่งก็ดูมันมีตัวใดแน่นี่10 14 17 22 23 25 32 33 34 35 37 38 4 42 44 47 51 53 58
5
75แล้วก็83เลขบนนะพี่น้อง
บน
แม่ดอน คัดตัวใดเนาะให้ FC บ้านพี่น้องค่ะ นะคะ
04
ความน่าจะเป็นไปได้นะคะ
70บ่มี จะร้องเป็นไหน70
ค่ะ
16มี ของเฮามี17 51
ค่ะแม่
81 18 70บ่มี มันสิมาออก47อีกเนาะ
มันจะมาตัวเก่าบ่ครับ
ท่านได้ฝันเนาะ มันสิไปเจ็ดหาหรือว่าแม่น ถือเจ็ดหาก็มาขีดสีแดง
ครับ <laughs> เคยถูกบ่ครับ
เอาตัวใดแม่ แม่จกมาให้เอาตามที่แม่ว่ามันน่าจะออกจกตัวใดกะให้ FC ได้ให้ FC เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าใจเย็นๆนะเด้อพี่น้องให้คุณแม่เพิ่น เบิ่งพิจารณาซะก่อนนะคะบ่ต้องใจร้อนนะคะ จะได้เป็นโชคเป็นมานำกันเด้อโชคมันมานี่ล่ะงวดนี้
พระฝันนั่นเป็น144กับ24
ค่ะพาฝัน
อ้าวพระฝันนั่นเพิ่นก็บ่เสียเงินซื่อๆเพิ่นก็บ่ถือ
อืม
48ก็ยัง
ค่ะ วันนี้พาฝันไปเนี่ย
ท่านนี่เว้าอยู่ย่านบ่ซื้ออยู่ว่านี่บ่ได้เงินนะ
<laughs> เพิ่นบ่อันถือเนาะ แสดงว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฝันแม่นอยู่
ฟัง เอา77เป็นสร้างแล้วก็เป็นเนี่ย
จ้ะแม่
77กับ11ก็
มีบ่ครับ11
นี่ เลขสร้าง
อ๋อ ครับ
นี่ 11กับ 77
อ๋อเอาเดี๋ยวให้แอดมินเขียนสรุปแม่
ท่านี้เอา
วันนี้ให้ ใจละ11เขียนแม่
เขียน 11ไว้นำเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันออกห้องเขา
จักชุดแม่
แม่ หาคู่บ่แม่นี่
จ้ะ
มีเลขด้วย
มียังไงครับนะ
แต่ว่าให้คนเบิ่งอันโตอันนี้นำ
เจ็ดตั้งงานนี่เลยนะ
แม่ให้10
10
14 04
10 14
77แล้วก็11บ่แม่
จ้ะ
อันนี้บนหรือล่างค่ะคุณแม่คะ อันนี้บนบ่
สิบ่บนดีกว่า
บนบ่เป็นบนแม่นบ่ค่ะ
บน แม่น เพราะว่า
บนนี้บนล่างน้ำอยู่บ่คือไปกลับคุณแม่คะ
แต่ว่าเรื่องคัน400มาออก
ล่างบ่เอ้า
47นะ
ล่าง
ล่าง นี่ไหมนี่ไหม
นี่เดี๋ยวล่าง
นี่ล่าง
อันนี้ล่างอันบ่
แม่น
ล่างอยู่ในตำรามันสิมี40 08 09 18 19 48 55 08 80 89แล้วก็39แสดงว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างใช่ไหม
อืม จ้ะ
พี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำคุณแม่ด้วยว่าเพิ่นสิจกคู่ใดนะคะ จะเป็น
ล่าง
รางวัลบ่ บ่แน่ได้ผู้เฒ่าจกนี่มานอยู่เด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดก็มีเบิดตำราแต่ว่าผู้ใดสิจก แม่นหรือบ่แม่น
เนาะ
เนาะแม่เนาะ <laughs> แต่ว่ากะ
จ้ะ เอาตัว
ขอให้มันแม่นเนาะแม่เนาะอยากให้
จ้ะ
FC ถูก
อยากให้ถือว่าค่ะ
ค่ะ
คันศูนย์เก่าขึ้น
ฮะ
8ก็เป็นยังเนาะตัวล่าง
ค่ะแม่ ค่ะ
08
บนเป็นบน
90
ล่างเป็นล่างนะคะ
ซ้ำนี่ล่ะ
อ่ะ
จะคู่แม่
ถ้าคู
ล่าง
ล่าง มี48 80 93เอาซ้ำนี่ล่ะ ถูกอยู่หรอก
ค่ะโอ้ถืออยู่ดอก
สามคู่นะครับ
<laughs> เพราะว่ามันเคยถือตีแม่
เออ
ฮะ
โอ้คุณแม่มั่นใจเลย
ถูก ก็สิว่าจะนี่
ถือที่แบบ
ที่ตรงนี้
ได้ยินจังใด
ครับ
เก่าหาวเนาะถ้าเราตีนเพิ่นก็ยันหัวต่างไหม
โอ้ที่ว่าแม่อีแม่ตีก็ฝันแม่ดีเนาะ
อ้อ คือจ้า
เอาบัดนี้กลับกันว่าหันแม่ดีตีเอาแม่ดอนตีบัดนี้ เปลี่ยนกันตี สรุปว่าอันอีแม่ตีความฝันของอันแม่ดีนำ
เพิ่นฝันว่าสร้างมาหลายๆนั่นแหละแล้วว่าที่นี่เพิ่นสูญหลาย
ค่ะ
เพิ่นเอาตีนยันหรือว่าสิเก่าหา
โอ้
ตีนก็เป็นหาบ่
นี่ได้ลาง นี่เด็ก
นี่บ่สามสุดเนี่ย
ได้ละลางนี่แม่เขียน
01นี่บ่ครับ
นั่นล่ะเขียนล่างนี่
ไว้ อันได้แม่อันนี้บอก01 04กับ07บอก
ผมแม่นได้เด็ก
โอ้พี่
ที่คุณ
ตำรา
นี่ 84เอาเขียน 48
นี่นี่ นี่เลขพระมีอยู่นี่
ครับ
42นี่ กับเพิ่น44นี่เพิ่นฝันเพิ่นเลยซื้อนี่หรือเพิ่นสิมาออก
มันงว ดที่แล้ว
ทางบน งวดแล้วมัน
ค่ะ
48มันหยัง
80
80
เด็กลาง
กับ 93จะเอาหลายเลยด้วยแม่ย่าน FC บ่มีเงินซื้อ
พ่อล่ะ
<laughs> เจ็ดตังบ่มีเงินซื้อ
ให้เพิ่นเบิ่งซะอันนี้เนาะให้เพิ่นเบิ่งตาหมู่นี่
ได้แต่ทายทำ ค่ะ เฮากะบ่มีเงินซื้อคือกันพี่น้องค่ะหลายโต
แม่นแม่นแม่น หลายตัวก็บ่มี
ค่ะหลายโตบ่มีเงินซื้อ48 80และ93
สำหรับแนวทางล่างเนาะสามชุดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
48
แสดงว่างวดที่แล้วนี่ฟันคิวเนาะ
เออเนาะพอดีก็ให้คิวเนาะ
น่าดีก็ค่อยสีเหล็ก
เคย
ฟันตลอด
เออเพิ่นฝันตลอดแต่ว่าแม่หันได้ฝันหยัง ไปหน้าก็ยังบ่ฝัน
วันนี้แสดงว่าคันนี้แม่ฝันต้องบอกให้แม่ดีตีให้บ่คือ
เอ อเออเพิ่นก็ตีถึงปอกเปิด
บอก
อันนี้เพิ่นฝัน
กุ้งเงาเก่าหนึ่งอยู่บ่ครับ
กุ้งเน่าเก่ามีเพิ่นว่า
โอ
ฝันว่าเขาเอากุ้งเน่ามาให้
้ ค่ะ
ท่านสิว่าออกนี่อ้างที่เก่าอีกเพิ่นว่าเพิ่นว่าจัง
อันมือก้อนเลขออกเพิ่นฝันเห็นกุ้งเน่า
เออ
แล้วก็มาตีความฝันอีแม่พร้อมว่าเด็กน้อยตกน้ำพร้อม
เออ ตี มันเป็นหนึ่งที่ว่าเพิ่นว่าเล็กน้อยเพิ่นว่า
เด็กน้อยหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
เออเพิ่นว่า
เฮาก็ตีหนึ่งอยู่ได้มื้อนั้น
แต่ว่ามันมีผู้ใหญ่มาเอาขึ้นกันนะอีเจยมาเอาขึ้นสอง
ผู้ใหญ่นี่ผู้หาก็หกหนูก็ยังว่า
แม่นเนาะอืม
แต่ว่าคันเฮาตีขึ้นมันหกมันก็เป็น91อยู่ แม่นบ่แม่
แม่น
หนูผัดอีหยังก่อตีหนูตีอัน
หกก็เป็นเก่าเนาะเป็นเลขเก่าเนาะ โอ้จะตีหนึ่ง
115กับ 116
หกนี่ล่ะจะตีจังซี่
เฮาก็บ่ได้จับคู่ให้เขานี่แหล้วแม่นว่าเขาตี6116 9119มาแหละพี่น้อง
อย่าพากันไปแม่ว่า
ค่ะ
โอเตกับตัด
ค่ะ
ไปรถไปลงรถหวังลงโลดที่เจออยู่ทางนั้นเห็นมันก็มาเอาผิดผมว่าตาย
เคยฝันเห็นบ่ล่ะเจ้ย
ครับ
บ่เขาเคยฝันเห็นมันก็ฝันจือไรเท่านี้กันเนี่ยล่ะโอ้ยแม่พันท่านจังเห็นกับคักแก่
แม่ ปกติแม่ก็ฝันเห็น
ในความฝันบ่ครับ
ในความเบาขึ้นมาลุกขึ้นมาแม่ว่าโอ้ยแม่ย่ำแรงเงินย่ำมือเต่าไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ยังบ่แรงว่าติ
นอนย่ำมือแรงจ้ะ
ฝันตอนแรง
ตัวท่านขาดๆนะ
อาเกตังสรุปตัวเลขของคุณแม่
คุณแม่คะอัน สรุปมื้อนี้เนาะบ่มีเลขฝันเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ถือว่างวดที่แล้วนี่ฝันคิวเขาตีคิวอยู่เฮาก็ตี1516อยู่นะคะ
บ่ทันฝัน แม่น แม่น
แต่ว่าเขาจับคู่บ่ถูก
เด็กของเป็นเด็กเก่าเนาะ
ดวง แม่นดวงอาจจะกำลังมาอยู่แต่ว่ากะ เดี๋ยวไทยเป็นแนวทางให้พี่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อน แต่ว่ามื้อนี้คุณแม่ว่าเลขไอ้ตำราน่ะงวดที่ผ่านมามันเข้า74เนาะแม่เนาะ
เข้า
เข้าตกกลับ เขาล่างพร้อมเด้
แต่ว่าไปนอนหน้าบ่แล้วไปนำบาที่พุทธโซนไปนำเด้
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
มื้อนี้คุณแม่เพิ่นเอาตัวเลขแนวทางคือเป็นแนวทางของตำราให้หาคู่ที่คุณแม่คัดออกมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้ถืออยู่บ่แม่ ที่คัดออกมาที่เขียนออกมาให้แล้ว 10 14 04 77และ 11อันนี้เป็นแนวทางบนเนาะค่ะเนาะ
คือ 77 จ้ะ จ้ะคัน
ไปกลับแม่นบ่
บ่กลับแล้วตัวนี้
ฮะ
ตัว77บ่ได้กลับ
77ก็11ก็ต้องกลับนะครับเนาะ
เฮ็ดกันหนึ่งคือง่ายๆ
ซื้อง่ายๆดีเนาะครับเนาะ
ได้กลับแต่ซุ่มนี่ล่ะ
ค่ะ เอา
ครับ
บ่เปลืองเงินหลายตัวนี้ <laughs> ช้างกูน
คันว่าฝันเห็นสางก็เป็น77เนาะมาเบิ่งอยู่นี่เนาะกับที่เฮ็ดในเบิ่งในตำรามันมีเขาตำราเขาเจ้ามันบ่มีมัน
ครับเบิ่งในตำราเนาะครับ ครับ
ค่ะ
มีสางมีอิหยังไง
ค่ะ
คันไปจิตเพิ่นเบิ่งไปเบิดนั่นแหละเพิ่นเบิ่งฮอด
ครับ
จ้ะ
เลขจังสี่ก็เบิ่งเด้เลขก็แม่น้อย
เพิ่นเบิ่งเบิดตัวเพิ่นจังถือ
มันมีเส้นเหรอครับ
มันมีเพิ่น
บัดนี้เลขล่างเด้อพี่น้องของคุณแม่นะคะก็เป็นเลขตำรา
นี่เนาะ
ปกติงวดที่แล้วมันเข้า74งวดนี้ให้ 48 80และ93
3 7711นี่เลขสร้าง
ครับ
ฝันเห็นสร้างแต่ว่าเฮาบ่ได้ฝันแต่ว่าผู้อื่นฝันเฮาเบิ่งตำรา
เขามาตีใส่ตำรา
มันเป็น77 กับ11
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
ครับ เป็น 77กับ 11
จะใส่ออก1177แต่เดี๋ยวละแม่
คุณแม่เก่งเลขฝันผู้โชคผู้หมานให้ก็คือ 77กับ11นี่แหละคุณว่าพร้อม
จ้า จ้า
มันก็เลยเป็นเลขตำรากับเลขความฝัน เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาพี่น้องคะจังไดขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะคุณแม่อุดรเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้ FC สุขๆมันหมานสุขอูสุขคนนะคะพี่น้องค่ะ
ถือซะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นตัวเลขโชคลาภเนาะแม่เนาะ
สัตว์ใจฝันแต่ภาษาตีไปแต่ภาษาเพิ่นเห็นสร้างเพิ่นออกเจ็ดเจ็ดโอ้เลขครูว่าซั่นว่าเนาะ
ครับ <laughs> ตรงกับเลขแม่พอดี
เอาแม่ฝาก FC ยังไงนะจ๊ะ ฝาก FC แน่ที่ถือคืองวดที่แล้วบ่ <laughs> งวดที่แล้ว
ฝากขอให้ถือเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนให้ร่ำร่ำรวยๆให้ถือให้มันหมาน
ครับ ครับ ครับสาธุคุณแม่
สาธุขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่อวยพรให้นะคะ
จ้า
แล้วก็ให้แนวทางเนาะพี่น้อง
จ้า
จังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเด้อพี่น้องสุขๆมันมาสุขสุขคน ผู้ใดยังบ่โศกปีใหม่รับโศกในคลิปนี้งวดนี้นะคะ
จ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะจ้า
ครับ